ครับ
วันนี้คุณพ่อจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม
นี่ครับมา มาอะไรครับผักบุ้ง
ระบายสีระบายสีเครื่องบิน
อะไรคะยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อ่าผักบุ้งแนะนำเลยครับ
นี่
มีผู้การมีกรอกแล้วก็มี
มีกอกนะคะกอกคือขันน้
ำเศษสี
อันนี้อันนี้สีนี้ใช่ไหม
ำได้ค่ะ
โอ้โหเปิดง่ายมากเลย
เอาผู้กันผู้กันตักใส่ลูกผู้กันตักใส่นะคะเอาเทไปนิดนึง
เอาน้ำพ่อเอาน้ำใส่นะ
ใช่ค่ะใส่นิดนึงนะคุณพ่ออ่ะคุณพ่อจะ
โอ้หนูใส่ไม่ได้
เยอะไปไหม
เยอะหมดเลย
ฮะ
เยอะมาก
โอ้
เอาว่าไปเลย
ใส่เยอะมาก
เอาว่าไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง
มาวาพอก่อนลูกพอก่อนค่ะโอ้ดูมือมาวานะคะตอนนี้สีเหลืองติดเต็มมือเลยค่ะ วางฝั่งนี้นะคะ
โอเค
ได้มาวางฝั่งนี้นะพี่บัวฝั่งนี้โอเคไหม
เลยลุย
โหสวยมาก ว้าวยังมีการไล่สีด้วย โอ้โหสวยมากออกมาสีน้ำเงินสวยมาก
ฝั่งนี้โอ้โห
โอ้ยปีกมาวาเสร็จแล้ว
จริงๆเลยอ่ะ
เข้มเลย
โอ้ยดูไปบุ้งหน่อยสิ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ของมาว่าก็ดีเหมือนกันนะคะ
สวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่มิโคเป็นคนบินนะครับ
โอ้โห อ้าว อ๋อ โอเค เริ่มแล้วเริ่มแล้วศิลปะทำให้คุณ อยู่กับโลก
ไม่ใช่ศิลปะนะศิลปะ
อ๋อ อ่าเรียบร้อยนกแอร์อ่านว่านกแอร์ใช่ไหมวะ
เยี่ยม
โอ้โห สวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยม